พี่ได้ยินหนูไหมหนูบีบแกใส่พี่ หรือว่าแกหนู หนูต้องกดแรงๆวะ
อย่ามาลองแถวนี้นะ
เขาจะด่าหัว
<laughs> เดี๋ยว
ไปลอง
เดี๋ยวไปลองในทุ่ง <laughs> อ่ะแล้วเธอก็ต้องไปฝาใช่ไหม
จ้าขวามือไปตามรถไอ้
เออ ถ้าซ้ายนั่นก็กลับบ้านพี่ใช่ไหม
กลับบ้านหนู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแล้วเราจะกลับบ้านกันกี่ทุ่มเนี่ย
แล้วแต่หนูไม่ดื่มหนูยังไงก็ได้ เจ้าสิกลับจังโมง
แต่ว่ามืดก็ไม่ดีใช่ไหม
มืดหนูก็กลับ4 ทุ่มหนูกลับวันนั้นไปส่งพี่น้ำทิพย์
เหรอ
<laughs> ไอ้เล่รถเกเรแล้วใหญ่แล้วนะมีรถ หัวสายหัวไอ้บอกว่า2 ทุ่มพอ3 ทุ่มโทรไปอีก
เขาก็เป็นห่วงอะนะ
พอ3 ทุ่มโทรไปอีกขำจะตาย ออกให้เนมเนี่ย ลุง เฮ้ยรถทำไมมันสีอย่างนี้วะ
วันนี้วันพฤหัส ช่วงกลาง
พี่น้ำ
เขาเก่งแล้วไง
ไม่ตามกฎจราจรแล้วไง เราต้องระวัง
ใช่ไหม ก็คือเขาเก่งเขาขับเป็นแล้วไงคือจริงๆถ้าครูสอนเขาก็จะสอนแบบลิติกใช่ไหมถูกต้อง แต่ว่าพวกคนที่เขาขับ
ถ้าสอบผ่านทำผู้ชายอะไรเสร็จแล้วแหกกฎ
ใช่ ขับรถอะไรไปมันก็
โดนด่าทุกวันเลยนะเส้นขาวนิดนึงก็ไม่ได้สอบนี่โดนเส้นขาวนิดนึงก็ไม่ได้นะเธอจะขับเงอะงะไม่ได้เลยนะ
อืม
ขนาด ตอนสอบอะ ไอ้หนูถอยหลังจอดใช่ไหมทีเนี้ย
อืม
นิดเดียวเขาให้ลองใหม่อีกครั้งเขาให้ลองได้3 ครั้งก็จะสอบหนูลองครั้งที่2เขาก็ผู้คุมสอบก็ใจดีใจดีครับว่าเธอ
อ่า
Versuch nochmal
อ่าฮะ
เขาก็พูดดีกับเรา
อืม
หนูก็ลองอีกครั้งที่2ตรงเป๊ะสวยงามเขาก็ perfect เขาก็แบบ gut gemacht เขาก็บอกแต่เขาบอกดีเนาะ
<laughs> ให้กำลังใจใช่ไหม ไอ้นี่มันอ๋อ
ร้านไอ้ตรงนั้นอยู่ไหนพี่
ร้านอะไร
ร้านไทยร้านนวดอีกร้านหนึ่งอยู่แถวนี้ใช่ไหม
พี่ไม่รู้อะร้าน ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าไปอันนี้
ถ้าหนูไปส่งพี่น้ำทิพย์
ทำไมไฟมันแดงวะอ๋อ
มันไม่มีคนกด
<laughs> ลืมไป
อะไรทำไมไฟมันแดง
ลืม
ก็ไฟแดงทำไมไฟมันแดงถามแปลก
ลืม ถามตลกใช่ไหม
ถามแปลก
ไม่ใช่ร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียร้านอาหาร
ไม่ร้านไอ้นี่ร้าน ร้านนวดไทยอ่ะร้านนวดไทยอีกคนนึงอ่ะที่ชื่ออะไรที่เขามาเปิดแถวๆเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้หนูกินหมูทอดหนูหิวข้าวหนูกินข้าวเหนียวไปหน่อยนึงแล้วทีนี้เลอออกกินกระเทียม
แล้วเอาอะไรมากินมาเนี่ย
ข้าวเหนียวแล้วก็กระดูกหมูอบ
โอ้ไม่ได้ยินหรอกเรากินเหมือนกัน
เหรอกินตอนไหน
พี่ให้น้ำทิพย์ทำไอ้นี่
ฮะ
ทำอุ้ยทำขนมจีน เอ้ยไม่ใช่พูดผิดทำไอ้
ผัดเส้นเนี่ยเหรอ
ผัดเส้นเออขี้เกียจทำกับข้าว
ทำไมกูจอดอยู่ตรงไฟนี่วะเนี่ย
เออก็นั่นน่ะสิแต่ไม่เป็นไรหรอกใครไม่เสยตูดหรอก
ไม่มันยังไม่มีคนข้ามถนน
เออ พี่ก็ยังว่ารถมันล้นไง เราก็แต่ว่าไปบ้านน้ำทิพย์พี่บอกทางเธอไม่ได้นะ
ว้ายหนูรู้อยู่มาบอกอะไรหนูล่ะ
อ่ะเขียวซ้ายเขียว เอ้ยซ้ายผ่าน
อะไรของเจ้า
ซ้ายผ่านตลอด
มันไม่มี
เลาะวะ
ไม่พี่ต้องอันนี้ บอกหนูนะถ่ายอยู่ลง YouTube อ่ะหนูต้องทาลิปหน่อยนึงจะสมๆมาลง YouTube ไม่ได้เด้อ
อนุญาตให้ลงรูปได้ใช่ไหม
ลงได้
เออ
ถ้าดังมา10 20 30
นี่
20 30เหมือนในนั่นนะเนาะ20 30
เหมือนไอ้หัวใจอะไรนะไม่ใช่ดิไอ้น้องอะไรไอ้ผู้ชายอ่ะ
คนใต้ใช่ไหมนักร้องคนใต้
นักร้องเออ
นี่ไงเขามาฉีดวัคซีนตรงนั้นตรงนี้
ไม่ใช่ถ้าเธอจะเอา20 30เธอต้องทำคลิปที่บ้านแล้วมาให้พี่ลง
ไปทำเองโลดทำทรงทำสวนน่ะเหรอ
เออทำ
โอ้เมื่อวานนี้ทำดอกไม้สวยปลูกดอกไม้สวยงามแม่ผัวนั่ง จิบเบียร์ดูลูกสะใภ้เอ้ย
เออ นั่นน่ะลงมาแล้วก็ส่งมาให้พี่สิ ทำไปคุยไปบรรยายไป
ทางตรงนี้มันแปลกๆว่ะเห็นไหมอุ๊ยตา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 ย
แปลกยังไง
เมื่อกี้เนี่ยรถมันไอเนี่ยหนูจะตรงไปเห็นไหมเนี่ยมัวแต่คุย จะตรงไปร้านพี่เจนนี่ไปหาพี่น้ำทิพย์พี่นรินทร์เลยนะเนี่ยต้องขึ้นไปรับพี่น้ำทิพย์
เอาโซ่
ปกติหนูมาทางนั้นไงปกติ
ต้องเลี้ยวใช่ไหม
หนูมาทางฝั่งนู้นไงมาจากบ้านหนู เร็ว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 
อ๋อ ทัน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 ลุ้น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  ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ ดีนะไม่ส้มถ้าส้มนี่รถจอดเลยใช่ไหม
ได้ไปได้อยู่ถ้ามีคนตะพาไปอะนะ
เขารู้อยู่หรอกว่า
ใครรู้
ไม่ใช่คนที่เขาขับตามเราเขาคงรู้แหละ
ว่า
ว่าเราหัดขับใหม่อะไรเงี้ยเนาะเธอว่าไหม
บางทีไม่รู้หรอก <laughs> วันนั้นไอ้หนูเล่าให้พี่ฟังอย่างที่หนูไปฝอยฟุตบาทมาล้อรถหนูลายเลยนะ ไอ้ฝั่งขวามือ ไอ้คนข้างหลังหนูอ่ะ มันอัพสตันหนูเลยนะห่างจากหนูรถหนูสงสัยดังควัก ก็หิมะมันเหมือนยังละลายไม่หมดไงหนูวัดถนนไม่ถูกตรงแถวบ้านหนู แต่เราก็ไม่ได้ขับเร็วนะมันไปขวดตรงทางฟุตบาทเดี๋ยวจะชี้ให้ดูตรงล้อรถข้างขวาข้างที่พี่อยู่มันลายแฟนหนูว่าปีหน้าสงสัยได้ซื้อล้อรถใหม่
อ๋อ
<laughs>
คือทำไมเธอเบรกกระทันหันเหรอ
ไม่ได้เบรกมันไปขูดมันไม่ได้ละมันไม่ได้พังแต่มันไอ้นี่มันลาย เดี๋ยวก็เปลี่ยนล้อรถใหม่แล้วเพราะว่า เดี๋ยว Sommerreifen เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไหม
แล้ว แล้วขับ ขับตอนในหน้าหิมะลงกับขับตอนเนี้ย
หิมะ
น่า จะ
หิมะระวัง
ต้องคืออันตรายฝ่าใช่ไหม
ถ้าหนูไปไหน
ลำบากฝ่าใช่ไหม หรือว่าเหมือนกัน
หิมะมันต้องระวังไง
อืม
อันนี้ทางกลับบ้านหนูเนี่ย <laughs> เวลาหนูไปทำงานหนูต้องกลับทางนี้
อ่า
แต่กลับทางนู้นก็ได้กลับได้หลายทาง
ยัง
ถ้าไปส่งพี่บีก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ก็คือสบาย
นี่ไงต้องเข้ามุมนี้ไม่เป็นไร ขำอย่าอัดวิดีโอไปนะท่านะแบบเดี๋ยวเอาไปลงนั่นเขาจะขำ
นะ ไม่ไม่ไม่พี่ไทย
อันนี้ถ่ายได้แต่เมื่อกี้ <laughs> ใช่อายคน
จะไปอายอะไรคลิปที่มันตลกตลกอ่ะคือแบบเปิ่นๆอ่ะเขาขำกันดีอะตาย
หนูก็ขำพี่จะตาย
กับพี่เรื่องไอ้ถ่ายคลิปอะเหรอ อ่ะเขียวแล้วเราไป อันนี้ไม่เขียวว่าไฟเมื่อกี้
หนูก็เลยขำ
Nach 400 Metern rechts abbiegen auf Eberhard-Fink-Straße.
วันนั้นหนูก็ขึ้นมามันก็เขียวตั้งนานไฟมันไม่อันนี้ ขำว่ะรถข้างหลังบีบแกใส่ตั้งแต่ขับมาเนี่ยครั้งที่สาม
เออให้เขาบีบไปเถอะ <laughs> เธอจะไปเธอจะไปไหน
บ้านพี่น้ำทิพย์ไปรับพี่น้ำทิพย์
ไม่ใช่ไอ้คันข้างหลังไง
ไหน
คันข้างหลังที่ว่าบีบแต่ว่าเราจะไปทางไหน
Rechts abbiegen auf Eberhard-Fink-Straße.
หรือว่าเขาบังคับให้เราไปไอ้นี่วะ
ไม่ได้บังคับเราจะเลี้ยวขวามันจะมาบังคับได้ไง
ไม่ใช่แล้วมันไม่เขียวล่ะ
หนูก็งงอยู่นี่
อันนี้บ้านน้ำทิพย์นี่หว่า
Nach 300 Metern
จ้า
โอ
rechts abbiegen auf Heidenheimer Straße B19 Schilder nach Stuttgart-München.
้ ไม่ได้เขียนบอกเขาใช่ไหม
บอกแล
โอ้เคถึงที่หมายปลายทางอย่างปลอดภัย
ว
และ
ขำวะขำหนูไปเข้าเลนผิดไงหนูไปเข้าเลนตรง ตรงไป
พี่ก็ยังคิดว่ามันไม่มีเขียวเลยอย่าบอกกับฉันชิดมากเดี๋ยวคือพี่ก็ลุ้นกลัวแบบว่าจะผิดช่องอ่ะ
เมื่อกี้ยังถอยหลังคมบีบแกเฉย ขำ เมารถไม่เนี่ยนั่งกับหนูเนี่ยก็ฟึดก็ฟัด
เนี่ยพี่เพนของหนูเห็นป่ะดูดิแล้วมันก็ไม่หลวมเหมือนของพี่
เออ เออไม่กลัวแล้วสนุกดี
โอ้ยมีเซฟฟี่กันทุกคนเลยเนี่ยไอ้รถลืมเอามา
เห็นไหมมันก็ถ่ายรูปพี่
แล้วเธอเอามาขายให้พี่ป่ะล่ะ
หนูมีอันเดียวว่า
ก็เธอบอกว่าจะสั่งเน็ตใหม่อะ
ก็เดี๋ยวหนูสั่งให้พี่ไง
โอเคโอเค
หนูก็อยากจะขายให้พี่แต่ตอนนี้หนูก็มีแค่อันเดียวนี่
เธอก็ไม่ยังไม่ได้เท่า
หนูก็มีที่บ้านเอาไหม
มีขาอยากได้ขานั้นเราเปลี่ยนกันก็ได้
เนี่ยอันเนี้ยมีขาเห็นป่ะจะยาวจะสั้น
เอามาเปลี่ยนกันเอามาเปลี่ยนกันก่อนฝ่าพี่จะมา ฝ่าพี่จะมาอีกนานเลยมั้ง
ทำไมรถมันติดตรงข้างหน้า ตรงหน้าข้างหลัง ติดไฟแดง
บอกให้รถขับรถบ่อยๆเดี๋ยวว่ารถไม่มีงานแล้วพี่เวลาพี่หยุดยาวๆพี่จะได้
ตั้งแต่ เราไม่ได้เจอกันที่บุตรฟิงเกนนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ขับรถไปไหนนะวันนั้นขับไปหาเพื่อนออกไปเอาโตบานไปกับแฟนนั่งไปด้วย ไม่ค่อยได้ขับไปไหน
เดี๋ยวพี่เป็นนางไอ้นี่เอง <laughs> นางหน้ารถเอง
พี่สาวว่ามีคนกล้านั่งกับมึงนี่ติ มีใครกล้านั่งไปกับมึงอยู่นะ
ทำไมจะไม่กล้าสนุกดีออก
เออเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ประเทศนี้มันไม่น่ากลัว
เออ
ขวามือเนี่ยจอด
ขวามือ
เขื่อนกั้นน้ำเนี่ยจอดเออเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย
เนี่ยเลี้ยวขวานี่เหรอ
หาที่จอดอยู่
เลี้ยวขวานะครับ
มันซ้ายมันคงจะเลี้ยวไม่ได้หรอก
ก็ลืมถ่ายเลย
อุ้ยลืมเอาแว่นกันแดดมา
ไปเอาดิ
มาเก็บกระเทียม
นี่
ทาลิป
ทาลิปมา
ฝาก
ทาลิป
ถือแป๊บดิ
แล้วเดี๋ยวพี่เช็คดูก่อนว่ามันโอเค
ทำไมไม่ถ่ายคน
ข้ามถนนก่อนเนอะค่อยเล่นมือถือ
ไม่ดูอ่ะเนี่ยสวยด้วย
ข้ามถนนให้ได้ก่อนค่อยเล่น
โอเคอยู่นะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่ก่อนเดี๋ยวหนาว
โอเค
ไป เตรียมพร้อม
ฮัลโหลวันนี้เราจะพากันไปเก็บใบกระเทียมนะคะ
มันแดงไปไม่ได้อย่าเพิ่งไปนะรถไฟชนตาย
ข้างบนเขานู่น ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาเราต้องยืนรอให้รถไฟไปก่อน เดี๋ยว นู่นรถไฟมาแล้วเห็นไหมคะ รถไฟมาละเดี๋ยวเรารอให้รถไฟไปก่อนแล้วเราก็
มาแล้ว
ต้องข้ามเนาะ
รถคันนี้ไม่ไปไหน มันมาจากโซนเหรอพี่
อืม
อุ้ย
ตรงนี้จังหวัดหนองบัว
เนี่ยที่จริงมันต้อง
อ๋อแสดงว่าเขาเก็บภาพไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยไปทำทีหลัง
เนี่ย
รวมภาพไว้เยอะๆเฮ้ย
มันก็สิแม่นเบิดมั้งหมด
ป้าดเห็นเขาเห็นกระเทียมครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยที่มาเก็บกระเทียม มาอยู่นี่10
ใช่
กว่าปีแล้วนะคะไม่เคยมาเก็บกระเทียมนะคะ
เดี๋ยวเอาตายแล้วพี่
เทื่อแรกพี่ก็มากับพี่ทิพย์แหละ
บ่เคยอยากมาอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ใดพามาเนี่ย
ข้างหน้าก็สวยนะเธอ
เป็นรถสมองเนาะ แม่รู้ว่าที่เขาทำงานเป็น2 ปี เขาจ้างคนออกบริษัทจ้างออก
เป็นภาษาที่จะจ้าง
ไอ้แฟนหนูก็ออกเพราะว่าเฮ็ดอยู่2 5 ปีเขาง่ายง่ายไปที่โรงงาน เขาสิไปได้บริษัท
มาเดินป่ากันค่ะเก็บกระเทียม
เขาจ้างออกหมดพวกที่เฮ็ดงานบ่ถึง
บรรยากาศสวยมากค่ะขึ้นมาจากบนเขา
20 กว่าปีเขา
เป็นจุดชมวิว
ถ้าไม่สิออกก็ได้ตอนนี้
แต่ว่าคือบ่ออกเพราะว่าคันเขาปิดโตไปก็สิบ่ได้เงินได้บ่
ก็สิบ่ได้ ก็บ่รู้ว่าสิได้บ่ ถ้ามันได้ตอนนี้ฮะ ถึงบ่เนาะ ถ้าเป็นไปยังไง แล้วแฟนหนูกับเขาเราหางานใหม่
แต่ว่าคันเขาปิดก็คือเก่า
ก็สิบ่ได้แต่ว่าคนออกหลายหมู่ที่
อืม
เด็กน้อยที่เฮ็ดงานใน